บ๊ายบาย ได้ยัง
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ช่องเกาเหลาใส่เส้นนะคะเดี๋ยวจะ พี่จะเรียกตัวพี่เองว่าเจหนิงแล้วกันนะคะ เจหนิงในช่องเกาเหลาใส่เส้นแล้วกันค่ะ ตอนนี้ กำลังหั่นเนื้อสดค่ะ หั่นไปได้ ประมาณนี้แล้วค่ะ อ่า เหลือแค่นี้ อ่า แต่ว่าชิ้นเนื้อของเจหนิงนี่ก็ นะ ใส่ชิ้นลงไปเป็นเป็นเนื้อเกรดเกรดดีนะคะ เรียกว่าเกรด A เลยก็ได้ค่ะ จะไม่เอา อ่า ค่ะ อ่าอันนี้ก็สำหรับเนื้อเปื่อยที่ยังตุ๋นอยู่ในหม้อนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่าให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน ว่าชิ้นเนื้อที่ใหญ่ อ่า ก็จะหั่นบางๆ ละมุนลิ้นเลยค่ะ ละลายในปากเลยจ้ะ อ่า น่ากินใช่ไหมคะ ที่ร้านถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่เรา เจ๊หนิงรังสรรค์เนื้อส่วนที่ดี อยากเหมือนเหมือนตัวเจ๊เอง ไปเวลาไปเราไปกินอาหารอะเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยว เราก็อยากกินที่มันแบบเนื้อดีเนื้ออร่อย จะไม่เอาส่วนที่เป็นเศษเป็นอะไรมาทำ เพราะ ลูกเราคิดว่าลูกค้า วี ไอ พี สำหรับเราทุกคนค่ะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
กางเกงในมา
สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊หนิงในช่องเกาเหลาใส่เส้นนะคะ วันนี้รู้สึก อ่อนเรียเพลียแรงเพลียใจ ฝนตกแบบ ตั้งแต่ประมาณห้าโมงครึ่งหกโมง แล้วก็หยุดแป๊บ แล้วก็ตกมาตลอดตกแซะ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 อย่างนั้นมา ลูกค้าจะมาก็ไม่มา แล้วก็มาหยุดช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืน ก็ เตรียมตัวปิดร้านแต่ห้าทุ่มเลย ไม่รอค่ะ <laughs> พรุ่งนี้เอาใหม่เนาะ ก็พิษน้องฝนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ก็ อาชีพแม่ค้าเนาะก็ประมาณนี้
โอ้ยยังบ่แล้ว
ก็เหนื่อยกายบ้างเหนื่อยใจบ้างแต่ก็สู้สู้อย่างนี้ค่ะ สู้ทุกวัน บ่นทุกวัน <laughs> บ่นทุกวันก็สู้ทุกวันค่ะ ต้องมีบ่นบ้างอะไรบ้างเนาะ เพื่อนๆว่าไหม ทุกคนก็ต้องแบบมีเหนื่อยมีเหนื่อยมีล้าแหละอืมก็บ่นบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็ต้องแบบมีอารมณ์แบบนิดนึง แต่ก็ไม่ทำให้ถึงกับแบบ ย่อท้อเนาะ แค่นี้มันไม่ทำอะไรให้ จิตใจเราไขว้เขวหรอก เราต้องเดินต่อไป การทำมาหากินทุกคนทำงานทุกคนต้องเหนื่อยเนาะ แต่ละคนก็เหนื่อย คิดว่าจะทำให้ ชีวิตให้มันดีขึ้น แต่ช่วงนี้แต่ละคนก็ สาหัส สาหัสเยอะเนาะเพื่อนๆว่าไหมคะ อะไรก็มีลูกของก็แพง ไปซื้อของมา ไปซื้อของมาทำของขายก็แพงนะคะเพื่อนๆ สู้ทุน <laughs> ยิ่งขายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้คิดหนักเลยค่ะ ฉันจะซื้ออะไรเพิ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องสู้ และก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้นะคะ อย่าลืมกันนะคะ ช่วยรับชมรับดู แม่ค้าคนนี้ด้วยค่ะ ช่วยดูเจหนิงหน่อย <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจ กดติดตาม ให้แม่ค้าคนนี้ กดดูให้แม่ค้าคนนี้เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ